สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำโปรแกรมง่ายๆด้วย Excel กันนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่มีการเพิ่มข้อมูล เสร็จแล้วทำการบันทึกแล้วรายการก็จะขึ้นมาโชว์ใน list box ตรงนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับ การแก้ไขข้อมูลการทำงานนะครับก็คือเมื่อเราทำการกดคลิกที่รายการใน list box นี้นะครับ แล้วให้รายการโชว์ขึ้นมาในส่วนของ text box ตรงนี้ ในการโชว์นะครับ ตรงรหัสลูกค้าเราจะทำการ enable ไว้เพื่อไม่ให้มีการแก้ไขนะครับ รหัสลูกค้า ตรงนี้จะเป็นช่อง unique key นะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้ เราจะแก้ไขได้ในเฉพาะในส่วนของชื่อลูกค้า นามสกุล แล้วก็เบอร์โทร พอเราทำการคลิกแล้วรายการโชว์ แล้วกดปุ่มบันทึกแก้ไข ข้อมูลก็จะทำการบันทึกและแก้ไขนะครับ เดี๋ยวในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับ เรามาดูในการเขียนโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Visual Basic นะครับ ก็ไปที่โหมด Developer นะครับ แล้วก็ Visual Basic ในส่วนของ Form นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ การทำงานก็คือเมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกในส่วนของ list box นี้นะครับ เราให้รายการโชว์ใน text box โดยการเราทำการดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ใน list box ตัวนี้จะไปขึ้นมาเป็น sub นะครับว่าเป็น list box คลิกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางโค้ดให้ดูเลยนะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้แล้วนะครับ จากโค้ดนี้นะครับ ผมก็จะทำการประกาศตัวแปรนะครับ ตัว r แล้วก็จะ control ตัว button ตัวปุ่ม save นะครับ ให้มันกดคลิกไม่ได้นะครับ แล้วก็ในช่องของ text customer code ก็จะทำการปิดไว้ไม่ให้มีการแก้ไขนะครับ ในส่วนของ for loop เราก็จะเริ่มทำการวน loop นะครับ ไปจนถึงจำนวนที่มีอยู่ใน list box นะครับ -1 เราทำการเช็ค ใน list box ตัวนี้นะครับ เป็นการเช็ค ถ้ามีการเลือกนะครับ ก็จะเข้าการทำงานนี้นะครับ โดยการเอาคอลัมน์แรกนะครับของ list box มาใส่ใน text ตัวนี้ คอลัมน์ที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็หลุดจาก for loop ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับแล้วก็ไปที่ข้อมูลลูกค้า เสร็จแล้วทำการเลือกนะครับ กดคลิก ก็จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ enable ไม่สามารถแก้ไขได้ ในส่วนตรงนี้จะเป็นการแก้ไขนะครับ เราก็จะคลิกแล้วก็เปลี่ยนไปตามนี้ได้นะครับ พอเราคลิกได้แล้วนะครับ เราจะทำการแก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนข้อมูลในช่องตามนี้นะครับ เราก็ต้องทำการเพิ่มปุ่มบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มบันทึกแก้ไขนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ เมื่อเราทำการแก้ไขนะครับ ก็ต้องมีการเช็คเหมือนกันว่าตรงนี้ถ้าเป็นช่องว่างนะครับ เราก็ใช้วิธีการ copy code มาเลยนะครับ ส่วนนี้ พอได้เสร็จแล้วนะครับ ไปดับเบิลคลิกตรงบันทึกแก้ไข แล้วก็เพิ่มโค้ดเข้าไป ตรงนี้เป็นการเช็คนะครับจะเห็นว่าตรงนี้ไม่ต้องเช็คนะครับ เพราะว่ายังไงก็แก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะจะเป็นมีค่าอยู่แล้ว อันนี้เป็นการเช็คข้อมูลพอมาถึงส่วนนี้นะครับ เราทำการประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น row ของที่การหานะครับ ฟังก์ชันในการแก้ไขนะครับ จะเป็นตัวนี้ การแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการประกาศใส่ค่าเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ก็คือเราต้องประกาศตัวแปรไว้ก่อนเป็น cd เรียกคลาสนี้ขึ้นมานะครับ อัปเดต จะเห็นว่ามีการใช้ worksheet ที่เราต้องการเข้าไปแก้ไขนะครับ worksheet table column name นะครับ คอลัมน์ที่เราทำการแก้ไขนะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ first name ค่าที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเป็น text box ตำแหน่งนี้นะครับ post row นะครับ เป็นการหาตำแหน่งของ row ที่เราหานะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ r ไปก่อน ตรงนี้เรายังไม่ได้ค่านะครับ เราต้องทำการเพิ่มเติมฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชัน find row ตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะใช้ประกอบกันเสมอนะครับ ในการหาตำแหน่งของ row นั้นๆ ที่เราหานะครับ ฟังก์ชันก็จะมีการเรียกหา table นะครับ ช่วงของการหานะครับ เราจะใช้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่หานะครับ ก็จะเป็น cust code customer code แล้วก็จะ return มาเป็นตัวนี้ไม่ใช่เป็น call นะครับ จะเป็น return เข้ามา ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกช่วงนะครับ ก็คือช่วง A ถึง A เรามาดูที่ชีตนี้นะครับ คอลัมน์นี้นะครับ ก็คือจะหาตั้งแต่ตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเจอมันก็จะ return มาเป็น row ที่เท่าไหร่นะครับ ถึงจะหาตำแหน่งได้ ตรงนี้ได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ copy มาเลยนะครับ เราทำการอัปเดตทีละ field ไปเลย ตรงนี้ต้องมี value เราหาเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการอัปเดตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการโหลดข้อมูลนะครับ ใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีการแจ้ง message ขึ้นมานะครับจะเป็นการแจ้ง message ก่อนก็ได้ครับ ไปเรียก sub นะครับ ที่เราเขียนเอาไว้แล้ว คือ load customer นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันทำงานตามที่เราเขียนไหมนะครับ กดเลือกนะครับ สมมติเราจะแก้ไขข้อมูลในส่วนของอันนี้นะครับ เราคลิก แล้วทำการแก้ไขนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงลองดูนะครับ เปลี่ยนแปลง แล้วทำการบันทึกแก้ไข อันนี้จะตอบขึ้นมาว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเค จากอันนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีการแก้ไขผิดพลาดอยู่นะครับ เหมือนกับว่ามันไปแก้ในตำแหน่งที่3เนี่ยครับ โลที่3 เดี๋ยวลองรันโค้ดดูได้นะครับ เรากด mark ตรงนี้ไว้นะครับแล้วทำการรันดูนะครับ สมมติเราจะแก้อันนี้นะครับ C002 บันทึก ในอันนี้นะครับ มันจะเข้าไปหา C002 กด F8 นะครับ มันจะหา row ได้เป็น row ที่3นะครับ row ที่3ในชีต อันนี้นะครับ row ที่3แต่มันไปแก้อันนี้ แสดงว่าเราต้องลบไป1นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้อาจจะต้องลบ1เราลองมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะทำการแก้ไขอันนี้นะครับ แล้วก็ทำการบันทึก กดโอเค ตัวนี้จะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันคลิกแล้วก็แก้ไข ทำการบันทึกอันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขนะครับ ก็จะเห็นว่าในการทำงานก็จะไม่ยุ่งยากเกินไปนะครับก็เขียนตามฟังก์ชันแล้วก็ทำการแก้ไขได้ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับในการแก้ไขข้อมูลนะครับเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับเป็นการลบข้อมูลนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับขอบคุณนะครับ